เด็กหญิงตัวน้อย ดูละครใหม่คิด ไม่เสียเงิน ไม่เสียเงิน
那有什么？
ไม่เสียเงิน เอาชีวิตเธอ อะไรเนี่ย ผลอันล้ำค่าลูกสาวเกิดอะไรขึ้น เฉินจือก็มาแล้ว สองคนนั้นแน่นอนแพ้แน่ ต้องแยกพวกเขาออกจากกัน สัญลักษณ์หยินหยางและพลังอาคมใช้จากพวกเขาเข้าสู่แผนผังเวท เมียจ๋า เมียจ๋า ตำราหอกของซูเสี่ยวจาวถูกฆ่าขว้างเข้าไปในวงเวท เธอได้ตายไปแล้ว อะไร
喂，这哪儿啊？
นี่ที่ไหน บัวผลนี่คือโลกในวงเวทยมโลก ภายในนั้น อืม เฮ้ ทำอะไร เอามือสกปรกของคุณออกไป เฮ้ คุณเป็นใคร ชวนเป่าเกอร์คุณบ้าเหรอ คุณบ้าเหรอ ฉันคือจินซานเหนียง สมุดโบราณไม่อยู่กับคุณ ยื่นมาฉันจะไม่ปล่อยให้คุณรอดชีวิต ไม่งั้นจะฉีกคุณเป็นชิ้นๆ สมุดโบราณอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง อยากได้หนังสือโบราณใช่ไหม บินใช้ส่งฉันกลับไปเถอะ อืม สมบัติในโลกนี้ สมบัติคนมีชีวิตอยู่ไม่ได้ออกไปได้ เธอนี่นะ แน่นอนว่าจะต้องตายที่นี่ ใบหน้าสวยๆแบบนี้ น่าเสียดายจริงๆ เธอช่วยอยู่ห่างๆฉันหน่อยได้ไหม กลิ่นเหงื่อของเธอเหม็นจนทำให้คนตายได้เลย
个人。
ปากร้ายคำคม จะตัดแขนขาของคุณก่อน ทิ้งลงชักโครก พูดมากนัก ฉันจะไปแข็งแรงขนาดนี้ ผลล้ำค่าฉันอยากดูของคุณจริงๆผลไม้สมบูรณ์แตกง่ายแค่ไหน คำสั่งจากสวรรค์ให้งูทองเคลื่อนที่หุบเขานับพันสั่นสะเทือนเสียงดังกึกก้อง เปลวไฟศักดิ์สิทธิ์รวมวิญญาณส่องสว่างไปข้างหน้าเผาทำลายหยินหยางตัดคมอาคม อืม ควานโกควรจะไปทางไหนดีนะ ถ้าเฉินสิบเอ็ดอยู่ด้วยก็ดีสิ กระเวก
阵法他
เขาต้องทำลายมันได้ เจ้าหญิงเงาแต่งงาน
亲。
จิ้งจอกหัวเราะหลิวหัวไหว หินทองทะเลาะกันน้ำตายเงียบ เด็กน้อยสี่คนมาช่วยยกเกี้ยว เดินออกจากวัดเจ้าหญิงเงาไม่ได้ ผลอัญมณีดูว่าสาวเจ้าสวยยังไง ผลอันล้ำค่าส่งลมส่งลมมาแล้วลมแรงลมเบามารวมกันเป่า เฉินสิบ
十一，
เป่ากัวเธอเข้ามาในวงนี้ได้ยังไง คุณหนูสู้รวมตัว เธอ เธอทำอะไรอยู่
这是
รีบช่วยฉันฉันใช้เวทมนต์ไม่ได้แล้วใครกล้าล่วงละเมิดสายตาจงกลัวสามีของคุณยายเฮซานไทยอยากตายหรือไง
啊？
คุณยายเฮซาน
奶，
เฉินสิบเอ็ด เธอจะแต่งงานกับคุณยายเป่ากัวอย่าพูดมากรีบช่วยฉันที ผลไม้ล้ำค่าอย่าพูดมากรีบช่วยฉันผลไม้ล้ำค่าคำสั่งจากสวรรค์งูทองไปทั้งหมดผลไม้ล้ำค่าฟ้าผ่าทั่วทุกหุบเขาเสียงกระหึ่มฟ้าผ่าทั่วทุกหุบเขาเสียงกระหึ่มผลไม้ฟ้าผ่าทั่วทุกหุบเขาเสียงกระหึ่ม
你再说说，
ชวนเป่ากัวเธอพูดอีกทีสิว่าใครอยากตาย
谁想死啊？
ยายไม่ปล่อยเธอไปหรอก ขู่ใครอยู่
陈十一
ควานกัวเฉินสิบเอ็ดยังไม่ออกมา
还不出来？
เธอทำตั้งใจใช่ไหมทำให้ฉันด้วยเลยนะ เป้าหมายไม่ได้คิดมากขนาดนั้น นี่มันเกิดอะไรขึ้นเฮ้นี่มันเรื่องอะไรกันแน่ ในที่สุดก็หลุดพ้นแล้ว ผลไม้สมบูรณ์เจ้าคืออะไร ฉันถูกลุงอาวุโสแห่งสำนักเซียนส่งตีเข้าไปในแถว กำลังหาวิธีทำลายแถวอยู่ ระหว่างทางกลับพบคุณยายใหญ่ ระหว่างทางกลับพบคุณยายใหญ่ ชวนบัวกลัวเธออยากแต่งงานกับฉันทันที เธออยากแต่งงานกับฉันทันที ฉันแน่นอนว่าปฏิเสธ แล้วก็ถูกผนึก โยนเข้าไปในเกี้ยวแล้ว อื้อ
哦，
ทั้งหมดคือผลไม้แท้จริงแล้ว
原来
เธอคือคนที่เฉินสิบเอ็ดทิ้งไป
你丢的那道分身。
ทั้งหมดคือผลไม้นั่นคือการแยกตัว ทั้งหมดคือสมบัติใช่ฉันไม่ใช่ร่างหลัก ไม่มีพลังจิตในการกระตุ้นเวทมนต์ ไม่อย่างนั้นก็แค่พวกเทวดาฝุ่นไม่กี่คน ถ้าไม่ใช่เพราะพวกวิญญาณสีเทาเหล่านั้น คงรักษาฉันไม่ได้ เชอะเชอะ อะถูกแล้วนะ ผลไม้ทั้งหมดทำไมเธอก็อยู่ที่นี่ด้วยล่ะ
我是去找师傅问救回去的办法，
ทั้งหมดฉันไปหาหมอ ทั้งหมดถามวิธีการกลับไปช่วยคุณ จู่ๆระหว่างทาง
突然在途中遭到了玄天传承人埋伏，
ก็ถูกคนจากสำนักเซียนจงซุ่มโจมตี
想要我这样的古书，
ต้องการตำราโบราณสองเล่มนี้
突然就被传送进来了，
จู่ๆก็ถูกส่งเข้ามาที่นี่
恰巧就遇到了你。你找了
บังเอิญเจอคุณ ชวนกลัวเจอวิธีทำลายแถวแล้วกลับไปได้ไหม
回去的办法吗？
มีไหม เพื่อทำลายการนี้ตลอดไป ต้องเอาชนะ ผู้พิทักษ์ทั้งสี่ในโครงสร้างผลไม้สมบัติ จุดสำคัญทั้งสี่ประการของการก่อตัวถูกทำให้หมดไป สี่จุดสำคัญเหล่านี้คือจุดสำคัญของการก่อตัว ศูนย์ผลไม้จุดศูนย์กลางไม่อยู่ วงเวทพังเอง ผลไม้ทั้งหมดแล้วจะไปหาได้ยังไง
找到那四个人和阵眼呢？
คนสี่คนและจุดศูนย์กลางวงเวทนั้น ฉันแค่ดูออก วงเวทนี้ เป็นไปตามทิศทางของแปดทิศในไอจาง จัดวางแล้ว ผลทั้งหมดจุดอ่อนทั้งสี่นี้ซ่อนอยู่ในท้องฟ้า ผักทั้งหมดสี่ดาวชั่วร้าย ผลทั้งหมดแล้วมันอยู่ที่ไหน อืม อืม อ่ะ ดูเหมือนว่าจะมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่นี่ ผลไม้ศักดิ์สิทธิ์ถูกทำลายแล้ว
被破了？
ถูกทำลายแล้ว
难道阵中还有其他高手？
ในกองทัพยังมียอดฝีมือคนอื่นอีกหรือ หอมจัง ฉันจะเปลี่ยนเสื้อผ้า กินข้าวก่อน เฮ ฮึ ติ้ง ฮึ เป่ากัวจินซาเหนียงไอ้โง่นั่น เป็นเจินซาเหนียงคนโง่นี่ จริงๆแล้วพวกเขาถูกสูเสี่ยวเจ้ากวาดล้างไปแล้ว เฉินเป่าเหมยไอ้ขยะนี่ ไอ้ขยะนี่ เป่าไคซูเสี่ยวเจ้าหาคุณเจอแล้ว ให้ฉันมามอบเซอร์ไพรส์ให้คุณ เฉินไคให้ฉันมามอบเซอร์ไพรส์ให้คุณ อย่าเคลื่อนไหว อย่าใช้มือทาน้ำมันก่อนถึงจะอร่อย มีใครอยู่ไหม ทั้งหมดมีใครอยู่ไหม ในวงเวทนี้ทำไมยังมีโรงเตี๊ยมด้วย โลกเสมือนที่สร้างจากวงเวทเหมือนกับโลกความจริงเลย บัวผลแค่เป็นมิติที่ต่างกันเท่านั้น คนธรรมดาเมื่อเข้ามาในวงเวทมักจะเข้าใจผิดว่าบัวผลนี่คือโลกความจริง บัวกัวถ้าไม่รู้จักทำลายกับดัก ก็จะไม่มีวันออกไปได้ สองท่านนี่คือ
嗯，
กินข้าว
啊，
เป่ากัวท่านทั้งสองเชิญนั่งครับ เจิ้นกัว รีบหน่อย ลมแรงตอนกลางคืน เป่าโหซาลาเปาหมูสดสูตรเด็ดของร้าน เป่าโหลองชิมไหม
啊，
เอามาหนึ่งที่เรามาลองชิมกัน เป่ากัวได้ครับรอสักครู่ อืม เป่ากัวเรามาหาจุดศูนย์กลางของวง เป่ากัวจะกินซาลาเปาอะไร เป่ากัวท้องหิวแบบนี้จะหาจุดอ่อนของกองทัพได้ยังไงท่านสุนต้องกินให้อิ่มก่อนสิ ผลอ้าวไม่แปลกใจเลยที่คุณอยู่ในวงการมานาน ผลแต่ยังไม่เจอจุดสำคัญ ขนมจีบมาแล้ว เปาโกสองท่านเชิญทานให้อร่อยนะครับ ผลไม้ทั้งหมดเป็นไงบ้างดีไหม หอมจัง เปากัวสองคนจะทำอะไร เปินกัวอ๋อเป็นแบบนี้เอง เปากัวพวกเรารู้สึกว่าเกี๊ยวซ่าของคุณหอมมาก เลยอยากดูว่าพวกคุณทำยังไง เปากัวสูตรลับเฉพาะไม่บอกใคร เปากัวสองคนกลับไปกินเกี๊ยวซ่าดีกว่า กล้าตาย กล้าตาย ผลล้ำค่าทั้งหมดนี่ไม่ใช่จุดศูนย์กลางเหรอ
阵眼。
เปากัวกลับไปถามแม่เธอเอง เปากัวแม่ฉันไม่รู้เรื่อง หลานชายคุณรู้ไหม ขอบคุณครับ ฉันถูกพวกเขาจับมา
抓过来的。
ฉันคิดว่า ฉันคิดว่าฉันจะตายตรงนี้ บ่าวกัวไม่เป็นไรแล้วสาวน้อยอย่ากลัว เราออกไปก่อนเถอะ อ่ะ เป็นอะไรไหม เท้าของฉันบิดแล้ว
我的脚扭伤了，
ไม่สามารถใช้แรงได้ ใช่อันนี้ไหม
是这儿。啊，
ยังเจ็บอยู่ไหม
好疼！
จุดสำคัญอยู่ตรงไหน จะพูดหรือไม่พูด ลู่วิ่งในทางตะวันตกเฉียงใต้ไหว
柳儿瑶，
ชื่อคนนี้ทำไมถึงคุ้นหูจัง
怎么这么耳熟啊？
เบาๆหน่อย เฉินสิบเอ็ดนายทำอะไรอยู่ เป่าเก๋อาเฉินซื่ออีคุณทำอะไรอยู่ นี่คือหูเย่เอ๋อ ฉันเต็มที่ถูกจับมาที่นี่ เธอข้อเท้าบาดเจ็บ ฉันช่วยรักษาเธอสักหน่อย ข้างนอกเป็นยังไงบ้าง หูหยวนเอ๋อ ขอขอบคุณทั้งสองท่านที่ช่วยเหลือ ถ้าไม่ใช่พวกท่านทั้งสอง คงไม่ต้องแล้ว ผลไม้สมบูรณ์เชิญคุณหญิงอยู่ได้ตามสบาย คุณหญิงอยู่เชิญตามสบาย ผลไม้สมบูรณ์เชิญคุณหญิงอยู่ได้ตามสบาย เฉินสิบเอ็ดเราไปกันเถอะ รอเดี๋ยว คุณหนูสู่ พวกเราตอนนี้ไปกันเถอะ กลัวว่าคนร้ายจะกลับมา ผลอันล้ำค่าจุเอ๋ยเท้าของหนูยังมีบาดแผลอยู่ ทั้งหมดน่าจะยังมีอันตรายอยู่ ทั้งหมดเราต้องพาเธอไปด้วย เดือน อืม เราไม่สามารถทิ้งเธอไว้ได้ เธอเดินไม่ได้เลย ไม่ถูกต้องเลย ถ้าทั้งสองท่านไม่สะดวก เดือนน้อยเดือนน้อยก็สามารถเดินเองได้ ไม่มีอะไรที่ไม่สะดวก บ้านคุณอยู่ที่ไหน ผมไปส่งให้ เป็นอะไรหรือเปล่า ไปกันเถอะ เปากัวจะให้พวกคุณมีประโยชน์อะไร เปากัวจะให้พวกคุณมีประโยชน์อะไร เฉียนกัวรับคนกลับมาแล้วยังให้หนีไปอีก ท่านยาย เปากัวผู้หญิงคนนั้นเก่งมาก เปากัวฉันโชคดีหนีกลับมาบอกข่าว เปากัวฉันได้ยินสามีท่านเรียกเธอ คุณหนูสู่ ฉันไม่ใช่คุณหนูอะไรทั้งนั้น ชวนเปากัวฉันไม่ใช่คุณหนูอะไรทั้งนั้น แย่งสามีคนอื่น กัวไอ้พวกต่ำช้า ลาวป่า อยู่ เฉินกัวไปฆ่าหญิงสาวนามสู่ เฉินเปากัวเอาคนกลับมาให้ฉัน คุณเฉิน ตอนนี้ข้อเท้าคุณเจ็บมาก ไม่อย่างนั้น เราพักสักครู่ก่อนค่อยไปกันดีกว่า งั้นเรามาพักกันสักครู่เถอะ นี่มันไม่ถูกต้อง เราต้องรีบผ่านไปให้เร็ว ป่าตรงนี้ ข้อเท้าของเดือนยังมีบาดแผล พักสักครู่นะ ผล พี่สูขอโทษนะครับค่ะ
苏姐姐，不好意思啊，给你们添麻烦了。
ที่ทำให้พวกคุณลำบาก
赶路辛苦，
เดินทางเหนื่อยมาก ดื่มน้ำหน่อยนะ
喝口水吧。
ซูเสี่ยวเจ้า เธอตายแน่
嗯，
ฉันไปที่นั่นสักครู่
我去一下那边。
เฮ้เธอไปที่นั่นทำไม ฉันจะช่วยเธอไป
啊，不用了，
ไม่ต้องหรอก
我的脚腕。
ที่รักข้อเท้าของฉันดีขึ้นแล้ว ข้อเท้าของฉันดีขึ้นแล้ว
人去方便，你也要跟着。
คนไปเข้าห้องน้ำ คุณก็ต้องไปด้วยนะ
哼，苏小昭喝了我的符水，
ซูเสี่ยวเจ้าดื่มน้ำมนต์ของฉัน
我把陈一调。
ฉันได้จัดการเฉินสิบเอ็ดออกไป
你速战速决，
เธอทำให้เสร็จเร็วๆ
拿到那两本古书秘籍，
เอาหนังสือโบราณสองเล่มนั้นมาให้ได้เครดิตจะเป็นของเธอ
功劳算你一份。
ทำไมไม่ฆ่าเธอให้ตายไปเลย ถ้าเธอตาย ก็แค่เอาหนังสือไปก็พอ ติ้ง
下毒药他会有所察觉，我下的是
ถ้าเธอถูกวางยาเธอจะรู้สึกตัว สิ่งที่ฉันวางคือ
封住调动灵力符咒，他不用法术，根本察觉不到。
อักขระที่ปิดกั้นพลังจิต เธอไม่ใช้เวทมนต์ จะไม่รู้สึกอะไรเลย ที่เหลือ
剩下的，看你了。
จงเป่ารอคุณแล้วนะ สบายใจได้ ทำไมจู่ๆถึงรู้สึกเหมือนหายใจไม่ออก เป็นอะไรหรือเปล่า ฉันก็โอเคนะ อย่ามาใกล้ฉันนะ คุณเป็นใครกันแน่ เกิดอะไรขึ้น พลังจิตทำไมถึงปลุกไม่ขึ้น รีบตามคนมาด่วน เกิดอะไรขึ้นน้องหยวนเอ๋อ
谁刚刚，
พี่สิบเอ็ด เมื่อกี้เมื่อกี้มีคนอยู่ตรงนั้น
刚刚那边有人，
ฉัน ฉันกลัวมาก ทั้งหมดอยู่ที่ไหน ไม่มีใครเลย อยู่ตรงนั้น
就在那儿，
ทำไมแค่หลับตาแล้วหายไปเลยล่ะ
一眨眼就没了呀！
เธอไปไหนเราต้องกลับแล้ว ฉันเห็นจริงๆนะ
我真的看见了，就在那里。
อยู่ตรงนั้น ยังมีพลังที่สามารถเรียกใช้ได้ไหม ซูเสี่ยวเจ้า เธอตายแน่ ซูเสี่ยวเจ้าเธอตายแน่ ฉันจะให้สร้อยมือของฉันกับเธอ เป่าผลไม้แบบนี้เธอจะสามารถควบคุมได้ บ่าวเช่าของข้าแล้ว บ่าวกัวเฮเฮสะพ้ายสงสัยแล้วสวยมาก ของที่ซ่อนเร้น
头露尾的东西，你不出来试试，
คุณไม่ลองออกมาดูหน่อยเหรอ จะรู้ได้ยังไงว่าฉันยังสามารถ
还能不能调动灵力？
เรียกพลังจิตได้หรือเปล่า
啊？怎么着，
เป็นไงล่ะคุณกล้าหรือเปล่าออกมา
不敢出来了？
ผลไม้ทั้งนั้นปากแข็งนะเดี๋ยวฉันจะจัดการให้ตอนนี้ ความวุ่นวายเริ่มต้นขึ้นซ่อนอยู่ในหิน หยินหยางร่วมมือกันลวงตาไร้รูป ฐาน ยุทธวิธีค่ายลับ เธอไม่ได้ทำไม่ได้บัวผลเรียกใช้พลังจิตแล้วหรือยัง เรียกใช้ยังไง ตรงนั้นมีอันตราย เราต้องกลับไปช่วยเธอ แล้ว โอ้ยโอ้ย เป็นอะไรหรือ พี่สิบเอ็ด เธอช่วยอย่าทิ้งฉัน ไว้คนเดียวที่นี่ได้ไหม ฉันกลัว เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอลุกขึ้นเอง โอ้ พี่ชายสิบเอ็ด ขอโทษนะ เธอเป็นอะไรไหม ขอโทษนะ ไม่ได้ยืนมั่นคง เราต้องไปช่วยแล้ว ขาข้าพเจ้าเพิ่งบาดเจ็บมา
刚才受伤了。
ตอนนี้ข้าพเจ้าเดินไม่ได้แล้ว เจ้ารออยู่ตรงนี้ก่อนนะ ข้าจะไปช่วยแล้ว เรียบร้อย เวทมนต์เหล่านี้ของเจ้าใช้กับข้าไม่ได้หรอก วันนี้เจ้าต้องตายแน่ เจ้าคือผู้คุ้มกันเวท ถูกต้องแล้ว ข้าคือผู้คุ้มกันเวทของหลิวเอ๋อหยาง มู่จางหลินรวมตัว วันนี้อย่าหวังจะรอดออกไป จุดนี้เป็นตาแห่งไม้ รีบใช้พลังแห่งห้าธาตุควบคุมมัน ทองชนะไม้ การเปลี่ยนแปลงของอาวุธทั้งร้อยในสนามแสงจิต พลังทองคำจากทุกทิศทางขจัดเมฆหมอกแห่งความวุ่นวาย เป็นขยะอีกแล้ว คือเธอทำเรื่องวุ่นวาย ทำให้ฉันไม่สามารถเร่งพลังวิญญาณได้ ผลเต็มกลิ่นคนที่อยู่ข้างหน้า ตามไปให้ทัน เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นที่นี่
是了，
หม้อใบนั้นล่ะ
水壶呢？
หม้อ
水壶
อยู่ที่นี่ ดื่ม
啊！
ตอนนี้ดื่มต่อหน้าฉันสักคำ
当着我的面喝一口，我
ฉันถึงจะเชื่อว่าไม่ได้ถูกวางยา พี่สาวหมายความว่ายังไง
意思啊？
อย่ามาพูดเรื่องพี่น้องกับฉันที่นี่ ไม่มีผลกับฉันหรอก
你如果不敢喝，
นั่นก็แปลว่าเป็นเธอที่วางยา เชื่อไหมว่าฉันตอนนี้จะส่งเธอกลับบ้านเกิดเลย อะไรกับการวางยา มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ไม่ว่าจะยังไงร่างแทนของเธอก็เป็นหมอเทวดา เธอไม่เห็นหรือไง พลังจิตถูกขัดขวางจริงๆ พี่สาวฉันจริงๆ ไม่รู้ว่ามันคือพิษอะไร ฉันถามเธอเป็นครั้งสุดท้ายจะดื่มไหม
喝不喝？
ชีพจรไม่มีพิษ น้ำนี้ไม่มีปัญหา พี่สาวเธอเข้าใจฉันผิดไปแล้วจริงๆ จวนเป่าเกอร์พี่สาวเธอเข้าใจฉันผิดไปแล้วจริงๆ บางที อาจเป็นคนคนนั้นเมื่อกี้ที่วางแผนไว้ล่วงหน้า เรื่องต้องห้ามก็พูดไม่ถูกเหมือนกัน อืม เธอทายผิดก็ไม่ได้ผิด